สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ เนื่องจากว่าไม่ได้ไป งานหมั้น น้องนนท์เนาะ กับ น้องนุ่นนะครับ หรือบ่าวนนท์กับสาวนุ่นนะครับ ก็ ฝากความอวยพร ผ่านคลิปวิดีโอ นะครับ ไปให้กับ บ่าวนนท์กับสาวนุ่นแล้วกันนะครับ ก็ ไม่มีลุงก็ไม่มีอะไรจะให้น้องนนท์เนาะ แล้วก็ไม่ได้ไปร่วมงานเนื่องจากว่าอยู่ที่อุบลนะครับ แล้วก็ สภาวะ โรคระบาดโควิดเนาะ ทางแถวอุบล เขาก็ประกาศมาไม่ให้ออกนอกเขตพื้นที่นะครับ แล้วก็ถ้าไปที่นู่นเดี๋ยวก็ต้องไปโดนกักตัวอีก สิบสี่ วันนะครับ ก็เลยขออวยพรให้นะครับ น้องนนท์กับสาวนุ่นเนาะ หลังจากที่มั่นหมายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ขอให้มีความสุขนะครับ กับการใช้ชีวิตคู่นะครับ ถึงยังไม่ได้แต่งกันนะครับ เราก็มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันเนาะ ก็ สิ่งที่มัน อาจจะทำให้ ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ปัญหาใดที่มันหนัก เราก็ ช่วยกัน ปรึกษากันนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ อย่าใช้อารมณ์ในการ ครองชีวิตคู่นะครับ คนที่ใช้อารมณ์ในการครองชีวิตคู่ก็จะ ไปกันไม่รอดนะครับ พยายาม ใช้ ความคิด ใช้เหตุและผลนะครับ มันจะอยู่กันด้วยได้ยืดยาวนะครับผม อย่างผมนี่ก็ อยู่กับแฟนผมมา ยี่สิบสอง ปีนะครับ ถ้ามีปัญหานี่ก็คือ ผมจะไม่ ไม่ต่อล้อต่อเถียง ผมจะเดินหนี หรือไม่ก็บางทีก็ เราก็บอกว่า อันไหนที่มัน จะทำให้เราทะเลาะกันนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับผม ก็ไม่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ทำมาเพื่ออวยพร นะครับ วันมั่นให้กับหลานนะครับ น้องนนท์นี่ก็ อาจจะพูดว่าหลานหรือพูดว่าลูกคนหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ขอให้ น้องนนท์นี่ ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เนาะ กับสาวนุ่นเนาะ กับน้องนุ่นนะครับ พยายาม เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เพราะว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าเราแต่งงานไป ถึงวันครบกำหนดแต่งงานไปแบบเต็มตัวแล้วเนี่ยก็ ก็คือเราจะเป็นผู้นำครอบครัวโดยเต็มตัวนะครับ เราต้องมีความรับผิดชอบขึ้นมาอีกนะครับ เราไม่ใช่ผู้ชายวัยรุ่นตัวคนเดียวนะฮะ ก็อยากจะฝากคลิปนี้ถึงน้องนนท์กับน้องนุ่นนะครับ ก็ลุงไม่มีอะไรจะให้จริงๆนะครับ นอกจากคำอวยพรนะฮะ ขอให้ทั้งคู่จงมีแต่ความสุขสมหวังนะครับผม ขอให้อยู่กันยืดยาวครับ เจริญเจริญในชีวิตคู่ครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ มีแค่นี้ครับ ไม่รู้จะ สรรหาอะไรมาพูดแล้วครับผม ไปแล้วครับ